House of Little Music.
สวัสดีครับพบผมลุงเฉียบเสียบคานครับเจ็ดคู่ทีเด็ดลุงเฉียบจัดให้ค่ำคืนวันพฤหัสที่สิบแปดกรกฎาคมครับ ค่ำคืนนี้ครับมีฟุตบอลให้เราได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองรวมไปถึงทางด้านของฟุตบอลนะครับอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับแล้วก็ทางด้านของบราซิลซีรีบีแล้วก็มีทางด้านของฟุตบอลนะครับนะโคปานะครับซูดาอเมริกาน่าซึ่งเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอเมริกาใต้หรือว่าถ้วยเล็กนั่นเองนะครับก็มีคู่ที่ให้เราได้ติดตามเนี่ยถึงสองคู่เลยทีเดียวที่ลุงเฉียบหยิบยกมาให้นะครับแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์แล้วก็แนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่นี้ครับลุงเฉียบจะพาไปดูครอบครัวนะครับของลุงเฉียบเสียบคานสักหน่อยนะครับนะเมื่อคืนนี้ครับต้องบอกว่าชื่นมื่นกันทีเดียวครับสำหรับในครอบครัวอาจจะมีผิดหวังไปบ้างแต่ที่สำคัญเลยช่วงเช้าครับกับฟุตบอลช่วงเช้าในครอบครัวต้องบอกว่าทุกคนนะครับผลประกอบการน่าจะเป็นบวกครับโดยเฉพาะชุดโครงการสามฟุตบอลเม็กซิโกก็แตกแบบกินเต็มทุกคู่รวมไปถึงตัวเน้นนะครับที่ลุงเฉียบได้จัดสรรไว้ให้ในครอบครัวต้องบอกว่าเยี่ยมยอดครับเมื่อเช้านี้บวกกันไปแบบจุกๆเลยทีเดียวครับส่วนใครครับที่อยากจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับลุงเฉียบเสียบคานครับง่ายๆเข้าไปที่แอปพลิเคชันสีเขียวครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าตามด้วย แอล เอส แล้วก็เจ็ดสามตัวที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเข้าไปแล้วจะได้อะไรบ้างครับได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับพี่ๆที่อยู่ด้วยกันในครอบครัวอยู่แล้วครับถึงเจ็ดร้อยชีวิตด้วยกันส่วนใครที่เข้าไปใหม่เนี่ยก็จะได้แลกเปลี่ยนนะครับแถมจะได้แนวทางฟุตบอลครับตัวเน้นตัววีชุดโครงการแล้วก็ฟุตบอลสดที่ลุงเฉียบจะพาไปนะครับฉะนั้นเนี่ยเข้าไปมีแต่คุ้มกับคุ้มไม่ได้เสียอะไรทั้งนั้นนะครับแถมยังมีสิทธิ์ได้รับเสื้อนะครับฟุตบอลสวยๆอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเข้าไปอยู่ด้วยกันในครอบครัวลุงเฉียบเสียบคานง่ายๆครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับลุงเฉียบเพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชันสีเขียวใส่แอดนำหน้าตามด้วย แอล เอส แล้วก็เจ็ดสามตัวมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ส่วนคู่แรกครับเราไปกันที่เกมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบคัดเลือกนัดที่สองระหว่างทางด้านของมาริบอร์จะเจอกับโบเตฟซึ่งนัดแรกจะเป็นทางด้านของโบเตฟจากบัลแกเรียชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับซึ่งนัดนี้จะไปเล่นกันที่บ้านของมาริบอร์นะครับก็ถือว่าคู่นี้สำคัญมากๆแล้วก็เป็นทีมใหญ่มาเจอกันด้วยนะครับส่วนเกมคู่นี้ครับลุงเฉียบจะยกให้เป็นตัววีในครอบครัวของลุงเฉียบเสียบคานนะครับแล้วก็ที่สำคัญคู่นี้ลุงเฉียบมีกิจกรรมดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้คอมเมนต์นะครับก็คือทายผลสกอร์ครับว่าเกมคู่นี้จะจบลงที่เท่าไหร่แล้วก็ใครเป็นผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับเสื้อสโมสรสวยๆครับจากลุงเฉียบเสียบคานนะครับใครที่ทายถูกสามารถแอดเข้าไปรับรางวัลได้ที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ เอาละครับเราไปดูในเรื่องของเกมคู่นี้กันนะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับรอบคัดเลือกนัดที่สองเกมคู่นี้ครับจะเตะเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีที่บ้านของมาริบอร์นะครับนัดแรกเนี่ยโบเตฟชนะไป สองหนึ่ง นะครับก็ถือว่าสนุกเลยทีเดียวครับก็สถิติเนี่ยเคยเจอกันมานัดเดียวครับกับนัดล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองเล่นที่บ้านของโบเตฟที่บัลแกเรียก็เป็นโบเตฟชนะไปนะครับส่วนเกมนี้จะมาเล่นที่บ้านของมาริบอร์นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันสำหรับเกมนี้นะ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอย่างมาริบอร์เนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง จาก ห้า นัดหลังสุดนะครับส่วนโบเตฟชนะ สอง แพ้ สาม นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะมาริบอร์มานี่แหละครับในยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดแรกนะครับทางด้านของความพร้อมในนี้ครับทางด้านของมาริบอร์เจ้าบ้านน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็เป็นระบบเดิมที่เจอกับโบเตฟในนัดแรกนั่นแหละโดยฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของกองกลางคนเก่งนะครับจอมเก๋าอย่างทางด้านของโจเซฟอิลิชิตนะครับกองกลางชาวสโลวีเนียส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างทางด้านของโบเตฟเนี่ยก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันโดยฝากความหวังไว้ที่โปป๊อปกองกลางคนเก่งรวมไปถึงกองหน้าอย่างทางด้านของอูจานนะครับที่กดไปแล้วหนึ่งประตูในนัดที่แล้วส่วนทางด้านของนะครับนายแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้มาริบอร์ครับเป็นต่อทางด้านของโบเตฟอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง กำแพงมองบนครับอยู่ที่ สองจุดห้า เพราะนั้นครับเกมนี้เป็นเกมที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆและเป็นทีมใหญ่มาเจอกันนะครับคู่นี้ลุงเฉียบจึงยกให้เป็นตัว วี ในครอบครัวของลุงเฉียบเสียบคานนะครับฉะนั้นใครอยากได้แนวทางคู่นี้สามารถตามไปรับได้ที่ แอท แอล เอส เจ็ด เจ็ด นะครับไปเป็นครอบครัวเดียวกันกับลุงเฉียบนะครับแล้วแถมจะได้แนวทางฟุตบอลคู่อื่นที่ลุงเฉียบไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่เกมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบคัดเลือกนัดที่สองระหว่างปาฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับเอฟบอกนะครับซึ่งต้องบอกว่านัดแรกเนี่ยเป็นทางของเอฟบอกทำได้ดีกว่าเปิดบ้านถล่มปาฟอร์ดไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนหน้าของสถิติการเจอกันอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับว่าเอฟบอกนัดแรกเล่นกันวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาเปิดบ้านไล่ถล่มทางด้านของปาฟอร์ดไปถึง สามศูนย์ ถือว่าได้เปรียบมากๆสำหรับเอฟบอกนะครับส่วนหน้าของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับปาฟอร์ดเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่าง เอฟ บอกครับห้านัดหลังเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดเล่นที่ทางด้านของสวีเดนนะครับซุปเปอร์ลีกเนี่ยก็เป็นทางด้านของ เอฟ บอกบุกไปถล่มทางด้านของฮักเคนได้ถึงถิ่นที่ห้าประตูต่อสามถือว่า เอฟ บอกอยู่ในช่วงที่มั่นใจมากๆครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อผู้เล่นนะครับเกมนี้ก็น่าจะเหมือนเกมแรกนั่นแหละนะครับ โดยที่เจ้าบ้านอย่างปาฟอร์ดเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับปาฟอร์ดเนี่ยจะขาดนะครับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาที่ติดโทษแบนนัดที่แล้วนะครับโดนเหลืองแดงนะแต่ตำแหน่งอื่นยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิเป้นะครับนะชานโกวิชนะครับนะสองประสานในแนวรุกนะครับนะก็ยังอยู่กันครบส่วนหน้าเป้าเป็นแรกของไจโร่นะครับนะส่วนหน้าของผู้มาเยือนครับอย่าง เอฟ บอกน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับโดยฝากความหวังไว้ที่นะครับกองหน้าอย่างทางด้านของไบดูนะครับนะแล้วก็ทางด้านของนะครับเซนเดลี่นะครับที่ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมนะครับนะแล้วก็ช่วยกันทำประตูให้กับ เอฟ บอกได้เป็นกอบเป็นกำในฤดูกาลนี้นะครับส่วนด้านของแฮนดิแคปครับวันนี้เปิดมาให้กับ เอฟ บอกแล้วก็ทางด้านของปาฟอร์ดเนี่ยเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับปาฟอร์ดเป็นต่อ เอฟ บอกอยู่ที่ทางด้านของปอปาตากลมครับกำแพงมองบนอยู่ที่สามช่วงตัวเพราะฉะนั้นครับเกมนี้มองบนลุงเฉียบขอไม่แตะต้องลุงเฉียบมองว่าโอกาสที่จะไปถึงสามช่วงตัวนั้นยากพอสมควรครับแต่ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่ปาฟอร์ดเจ้าบ้านครับเนื่องจากว่า เอฟ บอกเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่ามาเล่นด้วยความรัดกุมแล้วก็ประคองตัวเพราะฉะนั้นโอกาสที่ปาฟอร์ดจะเปิดบ้านชนะ เอฟ บอกมีค่อนข้างสูงครับเพราะว่าเกมนัดแรกเนี่ย เอฟบอกถือว่าถล่มทางด้านของปาฟอร์ดไปแล้ว สามศูนย์ เพราะนั้นถ้าเกมนี้จะแพ้ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ก็ไม่เป็นไร ฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบขอเลือกเชียร์ปาฟอร์ดและกันที่จะเดินหน้าบุกเข้าใส่ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเอฟบอกนะครับบอกเลยครับค่ำคืนนี้ปาฟอร์ดปอปาตากลมเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบคัดเลือกนัดที่สองครับเราไปดูเกมระหว่างซีรา เอฟ เค นะครับจะเปิดบ้านเจอกับเชอริฟนะครับนะก็ถือว่าน่าสนใจคู่นี้นะครับนะก็เตะเวลา ห้าทุ่มนะครับพร้อมๆกับ เอฟ บอกนั้นเลยนะครับส่วนหน้าของสถิติการเจอกันครับคู่นี้เล่นกันมาแล้วหนึ่งนัดเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมเช่นเดียวกันเตะที่บ้านของเชอริฟครับกลับกลายเป็นว่าทางด้านของซีร่าเนี่ยบุกไปชนะเชอริฟได้ถึงถิ่นที่ หนึ่งศูนย์ แต่ก็ไม่มีช่องว่างห่างนะครับห่างไม่เยอะห่างแค่ประตูเดียวเพราะฉะนั้นเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับส่วนหน้าของฟอร์มการเล่นครับเจ้าบ้านอย่างซีร่า เอฟ เค เนี่ยห้านัดหลังชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเชอริฟครับห้านัดหลังสุดชนะสองแล้วก็แพ้สามถือว่าฟอร์มเนี่ยต่างกันพอสมควรนะแต่เชื่อว่าด้วยสภาพความพร้อมเนี่ย วันนี้ถือว่าน่าสนใจในส่วนของเชอริฟนะครับเออเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเชอริฟนะอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของความพร้อมครับรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับทั้งสองทีมน่าจะใช้ผู้เล่นชุดหลักชุดเดิมนะครับที่เจอกันอาจจะเปลี่ยนสัก หนึ่งสอง ตำแหน่งทางด้านของเจ้าบ้านครับซีรา เอฟ เค น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเชอริฟน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันถือว่าทั้งสองทีมไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนจากนัดที่แล้วนะครับฉะนั้นวันนี้เต็มสูบแน่นอนสำหรับทั้งสองทีมนะครับส่วนด้านของแฮนดิแคปครับเปิดมาให้ทางด้านของซีรา เอฟ เค นะครับเป็นรองทางด้านของเชอริฟผู้มาเยือนอยู่ที่ปอปาตากลมครับกำแพงมองบนอยู่ที่ สอง สองจุดห้า เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเชอริฟคงปล่อยผ่านไม่ได้แล้วเนื่องจากนัดแรกเนี่ยก็เล่นได้ดีกว่าแต่ก็พลาดท่านะครับแพ้ทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเจ้าอ่าอย่างทางของซีร่าเนี่ยไป หนึ่งศูนย์ นะครับฉะนั้นเกมนี้ถือว่าน่าจะเป็นนัดล้างตาที่ดีสำหรับเชอริฟนะครับถึงแม้ว่าจะมาเยือนซีร่า เอฟ เค ก็ตามเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับเท่าที่ดูจากสถิติแล้วก็ดูจากในเรื่องของนะครับ ฟอร์มการเล่นจากนัดที่แล้วเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่า เชอริฟเนี่ยน่าจะมาบุกเข้าใส่ทางด้านของซีร่า เอฟ เค ซึ่งต้องบอกว่าซีร่าเนี่ยมีข้อได้เปรียบคือมีประตูตุนอยู่หนึ่งลูกแต่ก็ต้องบอกว่าอันตรายอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นครับ เกมนี้ไม่มีสิ่งอื่นใดสำหรับเชอริฟเลยนอกจากบุกเข้าใส่ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างซีร่าเกมนี้ลุงเฉียบขอเลือกเชียร์ไปที่เชอริฟครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นหรือว่าลีกสูงสุดของอาร์เจนตินาครับเตะเวลาตีสี่สี่สิบห้าไปดูเกมระหว่างอาร์เจนติโนจูเนียร์ครับจะเปิดบ้านเจอกับติเกรนะครับนะคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับทางด้านของตารางคะแนนครับนะอาร์เจนตินาต้องบอกก่อนครับพวกเขามีทั้งหมด ยี่สิบแปด ทีมเตะกันเนี่ยโอ้โหอุตลุดเลยนะนะครับอาร์เจนติโนจูเนียร์ครับอยู่อันดับที่แปดของตารางแข่งห้านัดชนะสามแพ้สองมีเก้าแต้มส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างติเกรห้านัดนะครับยังไม่ชนะใครนะครับเสมอสองแพ้สามมีสองแต้มรั้งอันดับที่ยี่สิบห้าของตารางก็ถือว่านะครับฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับผู้มาเยือนนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มครับห้านัดละไม่ใช่ฟอร์มสิ ส่วนทางด้านของสถิตินะครับการเจอกันห้านัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางด้านของนะครับติเกรทำผลงานได้ดีกว่าชนะทางด้านของอาร์เจนติโนสไปสามเกมแล้วก็เป็นอาร์เจนติโนสชนะได้สองเกมเท่ากับว่าห้านัดหลังสุดที่เจอกัน head to head นะครับเป็นทางด้านของติเกรชนะมากกว่านะครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตคือสองนัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นอาร์เจนติโนสจูเนียร์ชนะทั้งสองนัดนะครับเมื่อปีหกห้าวันที่สิบสองกรกฎาคมหรือว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อาร์เจนติโนจูเนียร์เปิดบ้านชนะติเกรไป สองหนึ่ง ครับจากนั้นครับวันที่หกมีนาในฤดูกาลเดียวกันครับเป็นทางด้านของอาร์เจนติโนสบุกไปชนะติเกถึงบ้านได้อีก หนึ่งศูนย์ เท่ากับว่าสองนัดหลังนะครับอาร์เจนติโนจูเนียร์ดูดีกว่าเจ้าบ้านดูดีกว่าทีมเยือนอย่างติเกรนะครับนะก็น่าสนใจนะส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดครับอาร์เจนติโนจูเนียร์ชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะทางด้านของเซนทรัลโคโดบาไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆสำหรับผู้มาเยือนครับติเกห้านัดหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับแพ้สามเสมอสองนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับเบลกาโน่นะครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าเสียหายพอสมควรนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทางด้านผู้มาเยือนอย่างติเกรนะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อผู้เล่นวันนี้เจ้าบ้านอย่างอาร์เจนติโนจูเนียร์ครับน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูครับเป็นโรดิเกสครับกองหลังมีทางด้านของอาวาเรสนะครับเวก้าแล้วก็แดนกลางเนี่ยฝากความหวังไว้ที่โกเมสโรดิเกสนะครับนะแล้วก็ทางด้านของนะครับเลสกาโนนะก็ถือว่าฝากความหวังไว้ที่แกนหลักพวกนี้แหละครับส่วนด้านของผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านนะครับติเกรก็มาในระบบเดียวกันนั่นก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ติเกรเนี่ยคงฝากความหวังไว้ที่กองหน้าครับอย่างไฟเรล่าที่กดไปหนึ่งประตูนะครับแล้วก็ทางด้านของกาแวนนะครับริมเส้นด้านซ้ายนะที่ทำไปแล้วหนึ่งแอสซิสต์แล้วก็มีทางด้านของเกรด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจส่วนกองกลางคนสำคัญก็น่าจะได้ลงสำหรับทางด้านของกาโดโซนะครับก็ถือว่าทางด้านของผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ในสภาพความพร้อมที่ดีมากๆเนื่องจากว่าอาร์เจนตินาเนี่ยก็หยุดลีกไปในส่วนของศึกอ่าหลีกทางให้ศึกโคปาอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมแรกที่กลับมาเตะก็น่าสนใจครับน่าจะอยู่ในสภาพความฟิตทั้งคู่สำหรับนักเตะทั้งสองทีมนะส่วนแฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้อาร์เจนติโนจูเนียร์ครับเป็นต่อทางด้านของผู้มาเยือนอย่างติเกรอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง กำแพงมองบนครับอยู่ที่ สอง ขีด สองจุดห้า เพราะฉะนั้นครับเกมนี้เท่าที่ดูจากสถิติลุงเฉียบมองว่า สองขีด สองจุดห้า มองบนเกมคู่นี้มองได้ครับลุงเฉียบมองว่าน่าจะมีสักสามประตูอาจจะจบที่ สองหนึ่ง ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ไปมองบนได้ครับส่วนการไปต่อที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ลุงเฉียบก็ยังเลือกเชียร์ทางด้านของอาร์เจนติโนจูเนียร์ครับด้วยฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุด ชนะไปถึงสี่เกมแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวครับส่วนทางด้านของสถิติการเจอกันนะครับสองนัดหลังก็เป็นอาร์เจนติโนจูเนียร์ชนะไปได้ทั้งสองเกมเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่าอาร์เจนติโนจูเนียร์เจ้าบ้านดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างติเกครับบอกเลยเชียร์อาร์เจนติโนจูเนียร์เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปดูเกมทางด้านของบราซิลซีรีบีไปดูเกมบิ๊กแมตช์ครับระหว่างวิลาโนวาเปิดบ้านเจอกับซานโตสนะครับคู่นี้เตะหกโมงเช้า ทางด้านของตารางคะแนนครับทางด้านของซานโตสเนี่ยผู้มาเยือนเป็นทีมอันดับที่หนึ่งของตารางครับสิบห้านัดชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้ห้ามียี่สิบแปดแต้มส่วนทางด้านของเจ้าบ้านอย่างวิลาโนวาเนี่ยเป็นทีมอันดับที่สองครับสิบห้าเกมเช่นเดียวกันชนะแปดเสมอสามแพ้สี่มียี่สิบเจ็ดแต้มเท่ากับว่าคะแนนเนี่ยห่างกันแค่แต้มเดียวฉะนั้นเกมนี้ใครชนะจะได้เป็นจ่าฝูงนะครับส่วนทางด้านของนะครับสถิติการเจอกันคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพราะว่าวิลาโนวาเนี่ยก็เล่นอยู่ในซีรีส์บีส่วนซานโตสก็เพิ่งตกลงมานี่จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาเจอกันนะครับส่วนด้านของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งมาด้วยกันทั้งคู่ส่วนนัดล่าสุดวิลาโนวาเปิดบ้านชนะอาไว สองหนึ่ง ส่วนซานโตสเนี่ยเปิดบ้านชนะอีโทโนไปสองประตูต่อศูนย์ก็เท่ากับว่าห้านัดหลังไม่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับฟอร์มการเล่นส่วนทางด้านของความพร้อมวันนี้ครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านของวิลาโนวามาในระบบทางด้านของ สี่ สาม สาม ผู้เล่นชุดหลักอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคริสเตียนหนึ่งประตูสองแอสซิสต์กองหน้าด้านขวานะครับแล้วก็มีอาเมลดาหกประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับกองหน้าตัวเป้าแล้วก็มีทางด้านของบัสติต้ากองหน้าริมเส้นด้านซ้ายนะครับที่ยิงไปแล้วสามประตูกับสามแอสซิสต์นี่คือสามประสานแนวรุกที่ต้องบอกว่าผลิตสกอร์กันได้ทุกคนนะครับอันตรายมากๆสำหรับเจ้าบ้านอย่างวิลาโนวานะครับ ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างซานโตสก็มาในระบบเดียวกันครับ สี่ สาม สาม นะก็กองหลังมีเอสโคบาครับมีกิลนะครับส่วนตรงกลางมีปิตุก้าครับมีชมิดแล้วก็แดนแดนบนเนี่ยมีฟลุกนะครับกองหน้าตัวเป้ามีออเตโลนะครับกองหน้าริมเส้นด้านขวาแล้วก็อากุสโตนะครับที่เป็นริมเส้นด้านซ้ายก็ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับแผงรุกของด้านซานโตสส่วนทางด้านของนะครับแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้กับทางด้านของซานโตสเนี่ยเป็นต่อวิลาโนวาอยู่ที่ปอปาตากลมครับกำแพงมองบนอยู่ที่สองช่วงตัวเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าโอกาสนะครับนะค่อนข้างจะเปิดกว้างให้กับทั้งสองทีมแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าด้วยความเขี้ยวความเฉียบคมนะครับลุงเฉียบมองว่าทางด้านของซานโตสเนี่ยมีมากกว่าวิลาโนวานะครับเกมนี้น่าจะออกมาอึดอัดสักเล็กน้อยแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าซานโตสน่าจะผ่านไปได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์ซานโตสนะครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลนะครับนะโคปานะครับซูดาอเมริกาน่าซึ่งเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรนะครับนะอเมริกาใต้ถือว่าเป็นถ้วยใบเล็กถ้าเปรียบก็คือยูโรปาลีกนั่นแหละไปดูเกมระหว่างทางด้านของปาเลสติโนนะครับทีมจากชิลีจะเจอกับคุยอาบ้าทีมจากบราซิลซีรีเอนะครับคู่นี้เตะเวลาตีห้าทางด้านของรอบนี้เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับเตะแบบเย่าเยือนนี่จะเป็นนัดแรกนะครับซึ่งนัดที่สองเนี่ยจะไปเล่นกันที่บราซิลบ้านของคุยอาบ้าในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเตะเวลาตีห้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านของสถิติครับหรือว่าฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านของปาเลสติโนเนี่ยนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างคุยบ้านะครับห้านัดหลังเนี่ยเสมอสามชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยใกล้เคียงกันพอสมควรนะส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อแล้วก็ความพร้อมในวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับจากชิลีนะครับมาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับโดยฝากความหวังไว้ที่กองหลังนะมีโซเรสนะครับนะมีโรจาร์ดนะครับมีโคซ่าส่วนแดนกลางมีดาวิล่าครับมีมาตินส่วนแดนบนเนี่ยมีทางด้านของนะครับ คาราสโกนะครับหกประตูนะครับนะแล้วก็ทางด้านของชามาโลนะครับหนึ่งประตูแล้วก็เบนินเตสที่ทำไปแล้วสามแอสซิสต์เป็นสามประสานในแนวรุกส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างคุเอบ้าครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีทางด้านของนะครับปีต้านะครับนะกองหน้าตัวเก่งที่กดไปแล้วหกประตูกับหนึ่งแอสซิสต์มีคาฟูครับหนึ่งประตูสองแอสซิสต์แล้วก็ทางด้านของนะครับนะราเซนด้านะครับที่กดไปแล้วสองประตูก็เป็นสามประสานในแนวรุกที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับฉะนั้นในเกมนี้ถือว่าสูสีมากๆในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับส่วนทางด้านของนะครับแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้ทางด้านของปาเลติโนและก็ทางด้านของคูเอบ้าเนี่ยเป็นทางด้านของคูเอบ้าครับกับปาเลติโนถูกเปิดมาให้เสมอไหนเสมอกันครับไม่มีใครเหนือกว่าใครนะส่วนกำแพงมองบนครับอยู่ที่สองช่วงตัวลุงเฉียบขอพาไปสองช่วงตัวนะเพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าด้วยสภาพนะครับความพร้อมแล้วก็ศักยภาพเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าลีกบราซิลยังดูแข็งกว่าชิลีนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้คูเอบ้าน่าสนใจครับสำหรับการเป็นต่อที่เสมอไหนเสมอกันครับฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับคูเอบ้าครับเสมอไหนเสมอกันแล้วก็ไปที่กำแพงมองบนสองช่วงตัวลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้มีแน่ๆสองประตูครับประตูที่สามน่าจะตามมานะครับฉะนั้นเกมนี้อยู่กับผู้มาเยือนอย่างคูเอบ้าบอกเลยครับเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลนะครับนะโคปาซูดาอเมริกาน่านะครับไปดูเกมคู่ เจ็ดโมงครึ่งครับระหว่างทางด้านของนะครับเซโร่นะครับปอเตโนจากปารากวัยจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกพาราเนเซ่จากบราซิลซีรีเอนี่ก็ถือว่าน่าสนใจอีกหนึ่งคู่และเป็นคู่ใหญ่ครับ ทางด้านของสถิติครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับนัดที่สองเนี่ยจะไปเล่นกันที่บ้านของแอตเลติโกพาราเนเซ่ที่บราซิลเตะเวลา เจ็ดโมงครึ่งเช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอย่างเซโร่เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างแอตเลติโกพาราเนเซ่ห้านัดหลังก็ชนะสามเสมอไม่มีแพ้ไปสองเกมนะครับเท่ากับว่าฟอร์มเนี่ยสูสีกันมากๆนัดล่าสุดชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนทางด้านของความพร้อมในนี้ครับเจ้าบ้านอย่างเซโร่นะครับนะก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับนะก็ถือว่ามีผู้เล่นชุดหลักเนี่ยอยู่กันครบนะครับไม่มีติดโทษแบนนะครับนะที่ขึ้นอยู่เนี่ยเป็นนักเตะที่โดนแบนตั้งแต่เกมลีกนะครับส่วนเกมยุอ่าเกมในส่วนของฟุตบอลถ้วยเนี่ยไม่มีโทษนะครับไม่ติดโทษนะก็ถือว่าฝากความหวังไว้ได้สำหรับทางด้านของนะครับอ่าอิตูเบ้นะครับนะโดมิงเกวสนะครับนะแล้วก็ทางด้านของคาริโซนะครับกองหน้าคนเก่งนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างทางด้านแอตเลติโกพาราเนเซ่ครับมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็ฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของนะครับเอริกนะเอเมอร์สันนะครับนะปาโบแล้วก็ทางด้านของนะครับนะอ่าจูริมานะครับก็น่าจะเป็นนะครับส่วนสำคัญในเกมนี้สำหรับแผงเกมบนของทางด้านแอตเลติโกพาราเนเซ่นะครับส่วนแฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้เซโร่นะครับกับทางด้านของแอตเลติโกพาราเนเซ่เนี่ยอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันครับกำแพงมองบนอยู่ที่ สองขีด สองจุดห้า เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนครับลุงเฉียบมองว่า เจ้าบ้านเนี่ยนะครับมีสถิติการเล่นในบ้านที่ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นในลีกของตัวเองหรือว่าเกมฟุตบอลถ้วยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเซโร่ครับปอเตโน่เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างแอตเลติโกพาราเนเซ่ลุงเฉียบเชื่อว่าแอตเลติโกพาราเนเซ่น่าจะหวังน้ำบ่อหน้าครับกลับมาเล่นในบ้านถ้าแพ้ก็แพ้ให้น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ให้มุดต่ำนะครับที่ สองจุดห้า ก็ได้หรือว่า สองจุดสองจุดห้า ก็ได้แล้วแต่เราชอบครับแล้วก็ไปในส่วนของการเป็นต่อของเจ้าบ้านที่เสมอไหนเสมอกันอย่างเซโร่นะครับปอเตโน่นะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับเจ้าบ้านครับอย่างเซโร่ปอเตโน่บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ็ดคู่ที่เด็ดลุงเฉียบจัดให้ค่ำคืนวันพฤหัสที่สิบแปดกรกฎาคมครับคู่แรกนะครับมาริบอร์กับโบเตฟคู่นี้ไปตามต่อในครอบครัวที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด เป็นตัว วี ไอ พี นะครับคู่ที่สองไปเชียร์ปาฟอร์ดครับคู่ที่สามอยู่กับเชอริฟคู่ที่สี่อยู่กับอาร์เจนติโนจูเนียร์ครับคู่ที่ห้าอยู่กับซานโตสคู่ที่หกอยู่คุเอบ้าและก็คู่ที่เจ็ดอยู่กับหน้าของเจ้าบ้านอย่างเซโร่ปอเตโนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบคลิปนี้สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยลุงเฉียบเสียบคานได้นะครับที่สำคัญอย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe มาเป็นกำลังใจลุงเฉียบด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ